สบายดีพี่น้อง เวทีมาแล้ว <coughs> ตั้งตรงไหนบ่รู้ บอกทีมงานที่จะให้ตั้งตรงไหน
ดึงรถผมก็รถตะหมูแล้ว แล้วก็ไป เขาเจ้าดันดินอยู่ เขาเจ้าก็ฟ้าวปิดงานคือกัน
โอ้ย มันขาวงามเนาะ
พี่น้องเอ้ย ของแท้เด้นี่ บ่ได้ทาสีเด้นี่ครับ นี่จนเหลี่ยม
เสื้อแขนยาวมีบ่ใส่
ก็สั่งงานแหละ สั่งไปสั่งมา มันก็เซาบ่ได้
สั่งแล้วติบัดนี้
หึ
สั่งแล้วบ่
แม่น สั่งแล้ว ตอนนี้กลางเวทีอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย อย่าไป อย่าไป พ่อ พ่อ มันสิย่านลมไหม อย่ามาเซาอยู่ดี <laughs> อย่าเซา อย่าเซา ใส่ไงมาดึงอยู่นี่เด้ นี่ คันน้องผมกับคันน้องตาหมูแหล้ว
งานทางนั้น
งานนั้น
โอ้ งานนั้นเขาดูนั้นว่าจะลงเลย มันลงเงินน่ะ
บ่ลงยังไง มันจำเป็นต้องลง มันก็เลยบ่ลงตัว ไอ้โชเฟอร์ว่าจังได๋
ฮะ ส่งคือกันเนาะ มากับคันอยู่กัน แต่ละคนมามันส่งคือเลย
เอาลงไว้คันแท้เลยได้ เอาลงคันแท้เลย เอาลงเลยไปคันแท้เลย เอาลงคันแท้เลย เอาลงคันแท้เลย เอา 3 ชั่วโมง เฮ็ดงาน 2 ชั่วโมง เอา ลุย เอาลงไว้ทางคันแท้ไหม อีก พอ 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 มันสิไกล พอ พอ เอา มื้อนี้บ่าย 3
บ่าย 3 แล้วจักโมง
มื้ออื่นสิพาไปเล่นบ้านอุ๋งอิ๋ง เฮ็ด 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 มื้ออื่นสิพาไปเล่นบ้านอุ๋งอิ๋ง
แกนไปเหรอ ขี้ดินแกนไป โอ้ย เป็นจังได๋ล่ะท้าว <laughs> อ้ายหยังก็ละว่า มาใหม่นี่ก็ มาใหม่นี่ก็ เจ้าว่าสิจังได๋ว่าติ พี่น้องเอ้ย โชเฟอร์
ฮะ เอามื้อนี้ขอแบบจวดๆ นะครับมื้อนี้
ขอแบบจวดๆ จวด หนึ่ง ฮู้จักบ่ สอง จวด
สาม 3 ชั่วโมงให้มันแล้วทั้งไฟ
จวดคือบั้งไฟพ่อแหลม
จวดสติบั้งไฟพ่อแหลมสู้ สู้ข้าหันฮะ
ถือที่บั้งขึ้นบั้งหนึ่งเนาะ ก็บั้งสู้บ่สู้ก็แตก
กันนั่นล่ะ ก็สิจวดคือของบั้งไฟพ่อแหลม
มื้อเช้านี่สู้พะนะเฮ้ย
ฮะ
สู้ทั้งหันนี่เลยเนี่ย บั้งไฟใหญ่เพิ่น สู้ทั้งหัน ถืกเสียเพิ่นก็ว่า น้องชายเพิ่นว่าจะไปหาเฮ็ดบั้งใหญ่ปานนั้น มันถ้ามันลงถืกคน สิขายรถ 8865 มันสิได้คุ้มค่าตาเขาบ่ บ่นะ จูดบั้งจิ้วๆ ก็บ่มักพะนะ บ่สะใจพะนะ ห้องน้ำอยู่ทางพุ้นเด้อ บ้านเจ้าภาพ แต่ว่าหม่องอาบน้ำไป มื้อแลงพากันตักอยู่นี่ น้องสา
น้องสาน้ำงามงาม
ซุ่มอาบก่อนเขาดิตักให้ก่อนว่าล่ะ
<laughs> เอ้า ผู้อาบก่อนก็
เอาอยากลง
ฟ้าวไปอาบก่อนเพิ่นตัว
น้ำใสดี
เฮาก็ฟ้าวไปอาบก่อนเพิ่นตัวเฒ่า
ซั่นไปอาบเดี๋ยวนี้ไป เขาจังจะบ่ทันได้อาบอยู่คน
เอาแล้วก็ลองดู
<laughs> ย่านเขาเจ้าอาบก่อน เฮาฟ้าวไปอาบก่อนเลยติ
เอาคือส่งคันใหญ่แต่เท่า 47 นี่
ว่า
คือบ่ เพราะว่าสิออกรถไถปีนี้ ยังเอา 47 หรือ 50 ว่าสิออกรถไถมาแต่ไถนา
โอ้ 47 เอามาหยัง
เอาหยังกัน
50 แล้ว
50 ยังแต่กี้ก็ใส่ 40 มั้งไหม
โอ้ มันบ่พอมือหรอก
โอ้
เอาคือรถคันมาหันรถพุ่น
ฮะ
คันมาดึงรถมาหัน
อันนั้นมันต้องปะไว้
<laughs>
ปะไว้ ปะน้ำบ่ได้
งานพร้อมจวด พร้อมจวดแล้วพี่น้อง บ่าย 3 แล้ว ค่ำแล้ว มาลุ้นกันเลยมื้อนี้พี่น้อง
50 ไปเลย
หาหม่องจอดบ่ทันได้อยู่นี่
โอ้ย เยอะแยะ
มึงบ่ถมดินเฮียนมึงติ ของพ่อถมแล้วเด้ แหลมนั่น มึงบ่ถมติ
เฮียนมันจั่งใด เฮียนมันสิได้ของไผเนาะ
หมื่นกว่าบาทนี่ล่ะครับ
โอ้ เป็นแต่สิไปถมเฮียนไงบ่หรอ
เออ
แล้วว่าสิไปเที่ยว
เอาพี่น้อง นี่ เอาจวด เพราะว่าบ่าย 3 แล้ว 3 กว่าแล้วติ
10 นาทีนะตอนนี้ ณ เพลานี้ คันรถบัสลงมาก็สิออกบ่ได้แล้วนี่ครับ
บ่ได้เด้ มันมาก็มาบ่ได้ดอก ติด
รถไถคันนึงมันสิดึงรถ มันสิรถพ่อขึ้นบ่ได้ บ่ คันนี้ฮอดบ่จริง คันไหนนั่นเนี่ย คันนั้นอิหยังก่อน ฟอร์ดไหม
ล้อใหญ่ๆ แหม
โอ้ มันก็ติดแล้วนั่นก็ดี
นิวฮอลแลนด์อยู่ ผมก็เลยเอาผ้าปกหน้ารถเขาไป
ย่างไปที่ละพ่อใหญ่ โอ้ เอามาลูกพี่มา
ตั้งไม่ได้เลย
นี่แหละค่ะ ความกันแท้เนี่ย
ชั่วโมงครึ่งมันเสร็จนะ
ฮะ
ชั่วโมงครึ่ง ได้ ลาครับ ลาแล้ว ดูฝีมือดิ
พี่น้อง งานมาก่อนแล้ว เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง